เศรษฐาสั่ง 10 มาตรการเร่งด่วนตรึงดีเซล 33 ลดค่าไฟ 19 สตางค์ประชุมคณะรัฐมนตรีใหม่นัดแรกเศรษฐาสั่ง 10 มาตรการเร่งด่วนเห็นชอบตามกระทรวงพลังงานเสนอตรึงดีเซลลิตรละไม่เกิน 33 บาท ลดค่าไฟ 19.05 สตางค์ต่อหน่วยให้คนใช้ไม่เกิน 300 หน่วยสั่งคลัง เร่งตั้งศูนย์การค้าชายแดนเบ็ดเสร็จส่งออกทุเรียนไปจีนพร้อมสั่งกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งเคลียร์ออกใบรอง4ค้างอยู่ 200 ใบ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นัดแรกว่าวันนี้มีที่มีข้อสั่งการในที่ประชุมครม.ประมาณ 10 เรื่องคือได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเร่งรัดเสนอกิจกรรมเพื่อเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการเร่งรัดอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมทั้งขอให้หน่วยงานต่างๆประชาสัมพันธ์ประชาชนให้รับทราบถึงกิจกรรมอย่างทั่วถึงซึ่งเรามีกิจกรรมจำนวนมากจึงอยากหา center มาดูแลว่าจะนำเสนออย่างไรแต่ตนเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานตั้งใจทำอยู่แล้วขอความร่วมมือจากหน่วยงานความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมทหารพัฒนากรม.ในการช่วยเหลือประชาชนประสบปัญหาพายุฤดูร้อนใช่ไหมรวมถึงหากำลังพลในการขุดลอกคูคลองเพื่อเตรียมพร้อมงานด้านเกษตรกรรมและเร่งจัดสรรพื้นที่ของทหารที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพเป็นเรื่องต่อเนื่องที่เราทำมาตั้งแต่มีรัฐบาลนี้ และหาสถานที่เพื่อตั้งศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดเพราะปัจจุบันอย่างที่ตนได้ลงพื้นที่ไปมีผู้ที่มีอาการทางจิตซึ่งต้องการบำบัดและช่วยเหลือและหน่วยงานหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือกองทัพที่มีอยู่ในจังหวัดต่างๆจำนวนมากพร้อมขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รายงานความคืบหน้าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าจากการลงพื้นที่และได้สั่งการไปแล้วเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดให้เด็ดขาด และในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ตนได้เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัด และตำรวจจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดจัดการให้เด็ดขาด และให้มีผลการจับกุมให้ชัดเจนภายใน 90 วันโดยเฉพาะจังหวัดเป้าหมายที่ปปส.กำหนดพื้นที่เป็นพื้นที่สีแดงใน 25 จังหวัดได้สั่งการให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เร่งพิจารณาเสนอมติของสมัชชาเด็ก และเยาวชนแห่งชาติปี 2566 ซึ่งหากจำได้สัปดาห์ที่แล้ว มีสมัชชาเด็ก และเยาวชนเดินทางเข้ามาพูดคุย และมีการทำรายงานผลการศึกษา แนะนำรัฐบาลและอย่างไรบ้างก็เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งเราก็ให้เกียรติไประวมประชุมกันมามีข้อเสนอ ที่ดีมาเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของประเด็นการป้องกัน และเฝ้าระวังช่วยเหลือเด็กที่ถูกใช้ความรุนแรงในสถาบันครอบครัววันนั้น ที่เราพูดคุยกับเด็กไปก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันมีจริง จึงต้องมีการบำบัดและบังคับใช้กฎหมายอย่างชัดเจน รวมไปถึงการคุกคามเด็ก ในสถานศึกษาต้องขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้น ขอให้กระทรวงการคลังในฐานะประธานอนุกรรมการวางแผนการจัดตั้งศูนย์การค้าชายแดนเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service เพื่อให้บริการประชาชน และผู้ประกอบการในรูปแบบ Single Submission โดยการให้ทดลองระบบภายในวันที่ 1 กันยายนนี้ ที่ด่านศุลกากรหนองคาย ซึ่งหากท่านจำได้ได้ลงพื้นที่ไปเมื่อช่วง 4-5 เดือนที่แล้ว เป็นเรื่องที่สำคัญเราไม่อยากให้การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปกว่าหมื่นล้านแสนล้านแล้ว ต้องไปเสียเวลาที่ด่านผู้ประกอบการต้องเสียเวลาเยอะในการคอย สินค้าออกไปยังประเทศลาวส่งต่อไปประเทศจีน โดยเฉพาะพืชหลักที่ส่งไปประเทศจีนคือทุเรียนเรื่องระยะเวลาเป็นเรื่องสำคัญ จึงไม่อยากให้ผู้ประกอบการเสียประโยชน์ตรงนี้ ไปจะให้ใช้บริการเต็มรูปแบบในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ โดยให้คณะกรรมการเร่งพิจารณาในด่านศุลกากรอื่น ๆ ที่มีความพร้อมให้ดำเนินการคู่ขนานกันไปด้วย ได้สั่งการให้กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งจัดการและแก้ไขปัญหาเรื่องใบอนุญาตโรงงาน หรือที่เราทราบกันในชื่อรอง4ที่มีการค้างอยู่ในระบบให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการประกอบธุรกิจของภาคเอกชน และเมื่อ 3-4 อาทิตย์ที่ผ่านมามีการร้องเรียนเรื่องนี้ มีใบอนุญาตค้างอยู่กว่า 200 ใบได้รับรายงานเบื้องต้นว่ามีการตีเรื่องกลับไปที่จังหวัดเป็น 100 เรื่องแต่ก็ยังมีค้างอยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งเราไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และต้องการให้มีการอนุมัติ และการทำงานอย่างเร็ว เพื่อให้เอกชนสร้างโรงงาน และจะได้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตได้ เพื่อเป็นการส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวรัฐบาลให้กระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬาเร่งวางแผนการท่องเที่ยวไตรมาส 4 ปีนี้ อย่างเป็นเต็มรูปแบบการให้บริการสถานที่ความปลอดภัย ที่จะเน้นให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเกิดความประทับใจ และเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่กระทรวงพลังงานเสนอดำเนินการลดภาระค่าใช้จ่าย ด้านพลังงานให้กับประชาชน ที่จะสิ้นสุด เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อค่าครองชีพ และการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจการประชุมคณะรัฐมนตรี ครั้งที่แล้วสื่อมวลชนได้มีการถามมา โดยมี 3 มาตรการหลักคือ 1. เติมน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน 33 บาทต่อลิตร 2. ราคาปลีกของ LPG ที่ระดับ 423 ต่อถังขนาด 15 กิโลกรัม 3 ส่วนลดของค่าไฟ 19.05 สตางค์ต่อหน่วยให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่บ้านพักใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วย ซึ่งรายละเอียดกระทรวงพลังงานและโฆษกรัฐบาลจะแถลงการต่อไป ส่วนการดูแลกองทุนน้ำมันอย่างไร เพราะรัฐบาลจะยังคงตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน 33 บาทต่อลิตรนายกรัฐมนตรีบอกจะให้ใช้กองทุนน้ำมันไปก่อนหากไม่พอก็จะให้นำงบกลางออกมาใช้โดยกระทรวงพลังงานจะมีการแถลงผลการดำเนินการต่อไปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบการยกเว้นการตรวจลงตาเพื่อการท่องเที่ยวให้กับผู้ที่สุดถือหนังสือเดินทางอินเดีย และไต้หวันเป็นกรณีพิเศษ และชั่วคราวไปอีก 6 เดือนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและการต่างประเทศของทั้งสองประเทศ และเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการเสนอผลงานที่ดำเนินการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามีการปราบปรามจับกุมยึดทรัพย์ได้จำนวนเท่าไหร่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่มีความคืบหน้า และได้สั่งการให้สัปดาห์นี้สคบ.กระทรวงดีและตำรวจแถลงข่าวผลงานที่เกิดขึ้นอีก 30 วันพี่น้องประชาชนจะได้เห็นอะไรจากทั้ง3หน่วยงานนี้